ย่าก็เฝ้าเรานี่แหละ เราก็อยากจะเป็นดาราให้คุณย่าเห็นไหม อยู่ตรงไหนตรงไหนคุณย่าก็ยังมีกำลังใจจากพวกเรานี่แหละ จากพวกเรานี่แหละทุกคน เราก็ต้องช่วยกัน คุณย่าเขามีความหวัง ได้สตางค์ทุกๆเดือน ได้มาซื้ออาหารให้เรากินบ้าง หมูหยองเราได้น้อยเดียวเอง เธอได้เยอะกว่า ไปแล้วเหรอเธอ ไม่ต้องโกรธเรานะ เราอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องโกรธเรากับย่า ย่าให้ความหวังเราเนี่ย ย่าจะซื้ออันนี้นะ เพื่อนโชว์แล้ว ย่าดูดิ เขาโชว์พลัง เต้เต้เขาไปโชว์พลัง เขาให้หนูดู ว่าเขามีพลังนะ เขาช่วยย่าได้ เออ อ้าว ย่า โอ้ย เดี๋ยวหนูก็โชว์รองเท้าให้ดู โชว์ให้ดู โชว์ให้ดู โชว์ โชว์ อ๋อ หนูร้องให้ดู ยังไม่ได้ขับมอไซค์เลย ว้า เดี๋ยวโชว์ โชว์ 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 กัด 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 โชว์ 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 มันเขี้ยวย่า เออ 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 จัดเลย จัดเลย มือย่าอย่างเงี้ย โอ้ย ไม่ใช่มือย่า อยากจะนั่น มือย่านี่เล่นจริงเจ็บจริงนะย่านะ โอ้โห คุณย่า ว้าว เจ้าเตี้ยมาแล้ว เจ้าเตี้ยมาแล้ว โอ้ว่าเราอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวเราจัดให้เลยเนี่ย เนี่ย ว้า มันทำเราไม่ได้นะ โอ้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  อ้าว ย่าดูสิ หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย ขู่อย่างเดียวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเห็นหนูไม่ชื่อเหรอ เออ เดี๋ยวหนูจัดให้เลย ดูสิไปโชว์หนูแล้วน่ะ คุณย่าไปจัดการให้เลย ดูสิ เออ ทำขู่ ทำขู่นะ ทำขู่หนู เดี๋ยวจัดให้เลย ย่า เจ้าเตี้ยเขาว่าอะไร เต้เต้เขาว่าอะไร นักสืบผิวสีแทนว่าอะไร เขาจะจัดหนูเนี่ย หนูได้ยิน ย่า โอ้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 ย ย่าไม่ต้องอะไรหรอก หนูแค่หยอกหยอกเฉยๆ หนูไม่มีอะไร หนูขู่เขาเฉยๆ หนูกลัวเขาทำหนูก่อน หนูก็เลยโชว์โชว์โชว์ หนูก็โชว์ไง โชว์ไง กลัวเขาทำ หนูก็ขู่เขาก่อนเลย เนี่ยกัด ครับ ควับ ควับ หนูก็โชว์ หนูเป็นนักเต้นด้วยนะ แรปเปอร์ ว้าว หนูเก่งที่สุดในบ้านเลยนะ หนูเป็นนักสืบผิวสีขาว ปราดเปรียวที่สุดเลย แล้วนำโชคด้วย ย่ารู้ไหม แค่นี้นะเนาะย่าเนาะ สวัสดีค่ะ